ชาวเน็ตสงสัยค่ะหลังมิ้วกี้ไปรยาโชว์ภาพจูบกับสุรักษ์พร้อมแคปชั่นชวนคิดค่ะงานนี้ชาวเน็ตถามใหญ่ค่ะว่าเรื่องจริงหรือแค่คอนเทนต์ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าไม่เคยหายไปจากหน้าสื่อจริงๆค่ะสำหรับอินฟลูเอนเซอร์คนดังสาวสวยคนนี้นั่นก็คือคุณมิ้วกี้ไปรยานั่นเองค่ะหลังจากที่เธอเนี่ยได้สละโสดไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะพร้อมกับมีกระแสตอบโต้กันไปมาในโลกโซเชียลค่ะระหว่างสาวมิ้วกี้ไปรยาเองแล้วก็อดีตสามีนั่นเองค่ะก็ดูเหมือนว่ากระแสข่าวของทั้งคู่เนี่ยจะเงียบหายไปสักระยะหนึ่งแล้วค่ะล่าสุดค่ะสาวมิ้วกี้ไปรยาได้มีการอัพรูปภาพค่ะลงบนโซเชียลของตัวเองทั้ง Instagram และ Facebook ค่ะโดยเป็นภาพที่เธอกำลังจูบกับสาวสุรักษ์ค่ะหรือสาวลักมิดแกนสุราษฎร์ธานีนั่นเองโดยใส่แคปชั่นด้วยค่ะว่า First Kiss ในทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครกำหนดได้ว่าแบบไหนผิดแบบไหนถูกทุกความสัมพันธ์ไม่ว่าจะรูปแบบไหนสวยงามเสมอมิวกี้เคยมองว่าตัวเราเองต้องคู่กับผู้ชายเท่านั้นตั้งแต่เป็นโสดก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างในชีวิตได้เปิดใจกับอะไรที่ไม่เคยได้ทำและได้เห็นโลกกว้างขึ้นและรู้ว่าเราต้องรักตัวเองมากพอและพอที่จะแบ่งปันให้คนอื่นไม่ว่าจะคนนั้นเขาเป็นใครหรือในรูปแบบไหนเรารักที่เราเป็นตัวเองและรักที่คนคนนั้นและเปิดใจยอมรับกับความรักที่สวยงามในทุกรูปแบบนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นภาพและข้อความที่เป็นแคปชั่นที่สาวมิวกี้เป็นคนโพสต์ลงบนโซเชียลของตัวเองเนาะโดยภาพดังกล่าวค่ะเป็นภาพส่วนหนึ่งของคลิปวิดีโอใน YouTube ที่สาวมิวกี้ค่ะใช้ชื่อคลิปวิดีโอดังกล่าวว่าเล่นจริงจูบจริงออกเดทครั้งแรกกับสุรักต้องบอกเลยค่ะว่าภายในคลิปวิดีโอค่ะเป็นการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันค่ะและมีการเล่นเกมโดยการจูบค่ะนั่นคือบทลงโทษของเกมดังกล่าวนั่นเองแถมภายในคลิปวิดีโอค่ะยังมีโมเมนต์ต่างๆอีกมากมายให้เหล่าแฟนคลับได้ฟินกันอีกด้วยค่ะและดูเหมือนว่าหากทั้งคู่พร้อมจะพัฒนาไปมากกว่านี้การทำคอนเทนต์ก็มีหลายคนคอยเชียร์อยู่ไม่น้อยค่ะซึ่งชาวเน็ตหลายคนค่ะก็ถกกันสนั่นเลยว่านี่เป็นแค่คอนเทนต์หรือว่าเป็นการจูบจริงเล่นจริงออกเดทจริงหรือว่านี่เป็นการลงภาพให้รู้ว่าทั้งคู่ได้เปิดตัวคบกันอย่างจริงจังแล้วนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินไปค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นแค่คอนเทนต์หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงอันนี้ไม่มีใครรู้ ยังไงคงต้องรอให้สองคนเขาต้องเป็นคนออกมาพูดเองนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ดูคลิปแล้วเนี่ยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งคู่ดูเข้ากันมากเพราะว่าดูน่ารักกันทั้งคู่เลยค่ะ แล้วถ้ามีอะไรมาอัปเดตหรือทั้งคู่ออกมาเคลื่อนไหวสถานะใดๆทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ